สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ มนุษย์เรานั้นเมื่อใดที่เกิดปัญหาความวุ่นวาย การเปลี่ยนแปลง หรือภัยพิบัติวิบากกรรมต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศ หรือตัวบุคคล ในทางโหราศาสตร์ ดาวราหูก็มักจะถูกพาดพิงอ้างอิงถึงเสมอ ว่าเป็นสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงความวุ่นวาย อุปสรรค โรคภัยหรือว่าภัยพิบัตินั้นๆ ทั้งนี้เพราะว่าดาวดวงนี้เป็นดาวบาปเคราะห์ใหญ่ที่ให้โทษรุนแรง พระราหูเป็นอสูรเทพ เป็นเทพที่มีรูปกายเป็นยักษ์ มีพระวรกายสีดำสนิท ทรงอาภรณ์สีดำสนิท บางตำราระบุว่าเป็นสีทองแดง ประจำอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ราหูเป็นดาวเคราะห์ที่ปกติจะย้ายทุกๆ1 ปีครึ่ง และมีความเชื่อกันว่าเมื่อไหร่ที่ดาวราหูย้ายจะส่งผลต่อดวงชะตาของคนทั้ง 12 ราศี ซึ่งก็จะมีทั้งส่งผลให้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดวงดีขึ้น สิ่งต่างๆราบรื่น พ้นทุกข์พ้นเคราะห์ หรือในทางกลับกันจะทำให้ชีวิตพบเจอแต่ความวุ่นวาย เคราะห์ซ้ำกรรมซัด ลุ่มหลงมัวเมาไปกับสิ่งไม่ดีต่างๆ นานา ตามตำนานเทวดานพเคราะห์ พระราหูเป็นเทวดาลำดับที่ 8 เกิดจากการที่พระอิศวรทรงนำหัวผีขโมด 12 หัว มาป่นลงเข้าด้วยกัน แล้วประพรมด้วยน้ำอมฤตจึงบังเกิดเป็นพระราหูขึ้นมา ส่วนสาเหตุที่พระราหูมีครึ่งตัวนั้น ก็มีเรื่องเล่ากันว่า สมัยที่พระนารายณ์ได้ทรงอวตารเป็นเต่า เหล่าเทวดาและอสูรร่วมกันทำพิธีกวนเกษียรสมุทรขึ้น เพื่อทำน้ำอมฤต ซึ่งถ้าผู้ใดได้ดื่มกินก็จะเป็นอมตะ เมื่อทำพิธีเสร็จสิ้นแล้ว เหล่าเทวดาเกรงว่าอสูรได้ดื่มกินน้ำอมฤตแล้วก็อาจจะเป็นภัยในภายภาคหน้าได้ จึงใช้อุบายล่อหลอกมอมเมาเหล่าอสูรด้วยสุรานารี เพื่อให้เหล่าเทวดาได้ดื่มกินน้ำอมฤตก่อน พระราหูซึ่งเป็นอสูรได้ล่วงรู้แผนการ จึงแปลงกายเป็นเทวดาปะปนเข้าไปเพื่อดื่มน้ำอมฤตด้วย พระอาทิตย์และพระจันทร์เห็นเข้าจึงไปฟ้องพระนารายณ์ พระนารายณ์ทรงกริ้วมากจึงขว้างจักรถูกกายพระราหูขาดไปครึ่งท่อน แต่ด้วยอานุภาพของน้ำอมฤตจึงทำให้พระราหูไม่ตาย ท่อนหัวไปอยู่ในอากาศเป็นพระราหู คอยจับกิน พระอาทิตย์พระจันทร์ เพื่อแก้แค้นที่เทพทั้งสองนำความไปฟ้องพระนารายณ์ เป็นที่มาของตำนานราหูอมจันทร์ที่คนไทยเรารู้จักกันดี ส่วนท่อนหางกลายเป็นพระเกศลอยอยู่ในอากาศเช่นกัน และถือว่าเป็นเทวดานพเคราะห์ลำดับที่ 9 ที่กล่าวมานี้เฉพาะตำนานเทวดานพเคราะห์เท่านั้น ซึ่งเรื่องราวความเป็นมาในตำนานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระราหูนั้นยังมีอีกมากค่ะ ตัวอย่างเช่นบางตำราบอกเล่าการกำเนิดของพระราหูว่า ในอดีตชาติพระราหูเกิดมาเป็นพี่น้องร่วมท้องเดียวกันกับเทวดานพเคราะห์อีก2องค์ก็คือพระอาทิตย์และพระจันทร์ โดยพระราหูเกิดเป็นน้องสุดท้อง ครั้งหนึ่งพระราหูได้ร่วมทำบุญตักบาตรพระที่มารับบิณฑบาตร่วมกับพี่น้องทั้งสอง พระอาทิตย์ตักบาตรในครั้งนั้นด้วยภาชนะสีทอง พระจันทร์ตักบาตรด้วยภาชนะเงิน ส่วนพระราหูตักบาตรด้วยภาชนะที่ทำมาจากกะลามะพร้าว เมื่อทั้งสามพี่น้องได้มาเกิดเป็นเทวดานพเคราะห์ พระอาทิตย์จึงมีรัศมีและวรรณะเปล่งประดุจทองคำ พระจันทร์มีรัศมีและวรรณะเป็นสีขาวสว่างดุจเงิน ส่วนพระราหูมีรัศมีและวรรณะเป็นสีนิลออกไปทางทองแดง ดาวราหูหรือว่าพระราหูนั้นคือเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงและภัยพิบัติ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวราหูจรเข้าทับลัคน์ อายุจรของใครก็ตาม ชีวิตของเขาจะต้องพบกับความวุ่นวาย อุปสรรค การเปลี่ยนแปลง เจ็บป่วย หนี้สินหรือว่าปัญหาด้านคดีความอย่างใดอย่างหนึ่ง เรื่องอย่างนี้อย่าไปวิตกกังวลมากนัก พอราหูเข้ามากระทบกับชีวิตใครแล้ว ส่วนใหญ่เจ้าชะตาก็มักจะมีอารมณ์วู่วาม เห็นผิดเป็นชอบ มัวเมาลุ่มหลงอะไรได้ง่ายๆ ถูกหลอกก็ง่ายด้วย ทางออกที่ดีคือต้องมีสติ รอบคอบ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าก็จะช่วยได้มากค่ะ ส่วนดีของราหูก็คือความฉลาดหลักแหลม ออกจะแกมโกงนิดๆ มีเล่ห์เหลี่ยมเจ้าอุบาย มีความสามารถในการโน้มน้าวจิตใจ ใจนักเลง มีเพื่อนฝูงมาก ชอบการพบปะสังสรรค์ และถ้าในขณะที่ราหูจรมาอยู่ในตำแหน่งที่ให้คุณแก่ดวงชะตา ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และข้อควรรู้สำหรับคนที่ชอบไหว้หรือว่าบูชาราหูนะคะ ข้อหนึ่งเลยคือพระราหูกำลังของท่านคือ 12 ฉะนั้นเวลาที่เราสวดบูชาพระราหูก็จะสวด 12 จบ จุดธูป 12 ดอก จะถวายเครื่องเซ่นบวงสรวงตามตำรับสะเดาะเคราะห์แบบโบราณก็ต้อง 12 อย่าง ส่วนที่หลายๆท่านหลายๆแห่งจัดบูชา 8 อย่างนั้น ก็คงเพราะว่า 12 อาจจะมากเกินไปจัดหาได้ยาก ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการจัดเตรียมมาก จึงเอาเคล็ดตรงสัญลักษณ์เลข 8 แทนราหูตามหลักโหราศาสตร์มาใช้แทน อย่างที่2คือสีกายของพระราหูเป็นสีทองสำริด ส่วนสีของพระราหูตามหลักโหราศาสตร์คือสีน้ำตาลไหม้ สีเทา สีควันบุหรี่ ไม่ใช่สีดำอย่างที่หลายคนเข้าใจค่ะ ข้อ 3 สำหรับคนที่ไหว้พระราหูได้ดีที่สุดจะเป็นคนที่เกิดวันเสาร์และวันอังคาร เพราะเป็นคู่มิตร เป็นคู่ธาตุกัน ข้อที่ 4 พระราหูเป็นธาตุลม จึงเปลี่ยนแปลงไม่คงที่ เมื่อเราบูชากราบไหว้ขอพร ผลที่ได้จึงมักจะไม่ยั่งยืน แต่จะได้ผลดีในเรื่องที่เกี่ยวกับการติดต่อค้าขาย การใช้เล่ห์เหลี่ยม อบายมุข การพนันเสี่ยงโชค ตามหลักโหราศาสตร์ พระราหู หรือดาวราหูก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของพวกเราทุกคน ในดวงชะตาของเราทุกคนต้องมีดาวราหูอยู่ในดวงชะตา และเราก็ต้องได้รับอิทธิพลจากดาวราหูทั้งในด้านดีและร้าย อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกปฏิบัติได้ กำหนดหนักเบา และเลือกใช้ในส่วนที่ดีได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามและกดไลค์ให้นะคะ สวัสดีค่ะ